ยิ่งงางระฆังวังเวงมา สาธุชนเจ้าข้าได้ยินระฆัง
ได้รับอนุญาตจากพ่อแม่ ก็ราชการก็ต้องได้รับอนุญาตจากหน่วยงานราชการคือต้องมีใบเซ็นคือตั้งแต่โบราณนะ ตั้งแต่ตอนที่พระเจ้าพาผัวเข้ามาบวชจนบ้านเมืองนั้นไม่มีผู้ชายเลย จนพวกเมียต่างๆมาโวยวายพระเจ้าว่าทำให้เขานั้นลำบาก เพราะผัวไปบวชกันหมดแล้วดังนั้นก็เลยต้องไปขออนุญาตจนไปฟ้องพระเจ้าพิมพิสารพระเจ้าพิมพิสารบอก ต่อไปนี้เนี่ยใครจะบวชเนี่ยต้องให้เขายอมอนุญาตให้พ่อแม่เขาอนุญาตก่อนถ้าเขารับราชการต้องให้พระเจ้าแผ่นดินสมัยก่อนก็คือต้องให้พระเจ้าแผ่นดิน มีพระราชานุญาตถึงจะออกบวชได้ แต่ปัจจุบันก็กว้างหน่อยก็คือถ้าคุณทำธุรกิจหรือเป็นพนักงานบริษัทห้างร้านอะไรคุณต้องรอลานายก่อนว่า ถ้านาย หัวหน้านายหัวของเรานายอนุญาตเราถึงจะบวชได้อย่างเงี้ย ถามเป็นภาษาแขกเพราะคนแขกก็ต้องถามเป็นภาษาแขกเพราะว่าเป็นคนไทยก็ยังถามเป็นภาษาแขกถ้าคุณตอบเป็นภาษาแขกไม่ได้คุณก็บวชไม่ได้ แต่ในอดีตนั้นไม่เพราะเขาไม่รู้หนังสือ แล้วเมื่อถามเป็นภาษาแขกแล้วตอบเป็นภาษาแขกได้ความเป็นอย่างนี้ปุ๊บก็บวชพอบวชแล้วจึงจะเข้ามาเรียน ก็เป็นที่มาของการที่จะเข้ามาเรียนปุ๊บก็จะต้องมี ผู้ที่ตั้งตนเป็นอาจารย์ในกลุ่มเนี่ยก็คือมีความรู้มาก่อนบวชหลายพรรษาก็บอกได้ว่า นะอักขระบาลีอะไรต่างๆนั้นเป็นอย่างไรบ้างดังนั้นจะสังเกตได้พระสมัยก่อนเนี่ย ท่านจะเขียนหนังสือสวยมาก ขนาดเรียนตัดสอบนักธรรมตรีเนี่ยอาตมาเคยคุยโยมหรือข้ามฟากแกเป็นพระเก่า แล้วก็คุยกันถูกคอแกก็เล่าให้ฟังว่าสมัยแก อันดับแรกก็คือถ้าคุณเขียนหนังสือไม่ดูไม่สวยเนี่ย สำนักไม่ส่งสอบครับ ต่อให้มีชื่อแล้วก็ตามเนี่ยไม่ส่งสอบ ดังนั้นเราจะเห็นว่าคนโบราณเนี่ย จะเขียนหนังสือสวยมากสวยและเร็วด้วย แต่ตอนต่อมาภายหลังนี่บอกว่าไม่ให้เอาเรื่องการเขียนหนังสือสวยมาเป็นเครื่องวัด เอาความรู้คือเอาคำตอบเนี่ยเป็นเครื่องวัด ตอนสมัยอาตมานี่เริ่มบวชใหม่ๆก็ยังคิดว่ามันยังเป็นอย่างนั้นอยู่ก็เลยคัดลายมือจัดเลย ผมมาสอบจริงๆนะเพราะว่าคนที่สอบด้วยเนี่ยเพิ่งจะออกจากท้องนามา เดี๋ยวว่าถ้าเขียนหนังสือให้สวยแล้วเขียนให้ถูกยังเขียนไม่ได้เลยมาบวชเป็นพระผู้เขียนหนังสือไม่ได้ แล้วก็กลายเป็นว่าเขาผิด แต่โบราณนี่คือเขียนหนังสือไม่ได้มาก่อนบวช แล้วค่อยมาหัดเขียนหลังจากบวชแล้วจะเรียนกอไก่ขอไข่เนี่ยต้องบวชแล้วต้องได้เรียน นี่เป็นเหตุให้จะต้องมีแสงสว่าง <coughs> นั่นดังนั้นแสงสว่างหรือเทียนเนี่ย ไม่ได้ไปบูชาพระเจ้านะครับ เอามาถวายแก่พระสงฆ์เพื่อให้ท่านนั้นได้ ดูหนังสือ แต่ในภายหลังเนี่ยมันมีอะไรต่ออะไรเจริญขึ้นจากเทียนก็กลายเป็นตะเกียงจากตะเกียงก็กลายเป็นตะเกียงเช่าพายุ จากตะเกียงเจ้าพายุก็กลายเป็นไฟฟ้า นะ <coughs> หลอดไส้ จากไฟฟ้าหลอดไส้ก็จะกลายเป็นไฟฟ้าหลอดนีออนจากไฟฟ้าหลอดนีออนก็กลายเป็นไฟฟ้าหลอด LED แล้วเราเข้าใจการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆเนี่ยเราจะไปยึดว่าต้องถวายเทียนไม่ใช่ แล้วหลายวัดก็เข้าใจผิดคิดว่าเทียนนั้นไว้จุด ในโบสถ์ในช่วงเข้าพรรษาเอาโบสถ์ไหม้ไปทั้งหลังไม่ใช่น้อยนะ แล้วเครื่องบูชาที่ในโบสถ์เนี่ยเป็นเครื่องที่ประเภทที่ว่าแตะไม่ได้เลยด้วย อย่างเช่นโต๊ะมุกเนี่ยนะชุดมุกที่ไว้ตั้ง พระ รูปพระสงฆ์รูปอะไรต่างๆเนี่ยไม่ไปกับการที่เอาเทียน และพระท่านไม่เข้าใจครูบาอาจารย์ก็ไม่ได้สอนเพราะว่าท่านเองก็เข้าใจมาอย่างนั้น นั้นที่ถูกก็คือเมื่อจาก เทียนมาเป็นตะเกียงก็เปลี่ยนถวายตะเกียง แล้วก็ถวายน้ำมันตะเกียงจากน้ำมันตะเกียงก็เป็น ตะเกียงเจ้าพายุก็เรียกว่าสว่างขึ้นแล้ว นะวัด แต่ละวัดนี่เวลามีงานที่โอ้โหตะเกียงแก๊สอย่างนะอาตมาคันหมดนะ ตะเกียงแก๊สนะก็คือว่ามี อะไรถ่านหินนะที่ใส่เข้าไปในน้ำพวกมันจะฟูขึ้นมาแล้วเป็นแก๊ส แล้วก็เวลามีงานวัดทีก็จะมีร้านค้าเล็กๆเนี่ยก็จะมีตะเกียงแก๊สโบราณ เพื่อที่จะเป็นแสงสว่างให้เขาเห็นสินค้าที่ตัวเอง มาเรื่อยๆจนมีหลอดไฟหลอดไส้มาเป็นหลอดนีออนหลอดนีออนมาเป็นหลอด LED เราก็ต้องพัฒนาตามนะครับ ยังมาถวายเทียนทั้งที่ความจริงวัดเดือดร้อนเรื่องไม่มีหลอดไฟใช้ แล้วบางวัดนะครับอันนี้ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะบางวัดก็บอกไม่ได้ เราจะรับเฉพาะเทียนเราไม่เอาไฟฟ้า นั่นซึ่งมันไม่ใช่นะครับ ไปยึดติดในสิ่งที่ไม่ควรยึดติด นะครับถ้าคุณยึดติดแล้วคุณจะผ่านเป็นอรหันต์นั้นคงยาก ดังนั้นคุณต้องรู้ไม่ใช่ว่าเราเองเนี่ยมักมากนะครับแต่เพื่อที่จะไม่เป็นภาระกับโยม โยมถวายเป็นหลอดไฟเนี่ยเราไม่เอาเนี่ย โยมก็ต้องไปเอา เทียนพรรษาที่กลายเป็นเหยื่อของร้านเจ๊ก เทียนพรรษาแท่งหนึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ใช่ถูกๆแพง แต่อย่างแท่งโตๆอย่างที่เห็นเนี่ยแท่งหนึ่งต้องเป็นพัน ดังนั้นเราก็ต้องเข้าใจว่าเทียน จำพรรษานั้นเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเป็นหลอดไฟ แล้วหลอดไฟที่ประหยัดตามโดยลำดับก็คือหลอดไฟที่เป็น LED อย่างที่เนี่ยติดอยู่เนี่ยเป็น LED นะครับไม่ใช่เป็นหลอดไฟนีออน นะข้างในก็เป็น LED ก็ประหยัดกว่านีออนอีกเกือบ30เท่า เราก็โอเค LED ก็ LED ทีนี้โยมต้องเข้าใจนะครับบางทีโยมถวายหลอดเนี่ยบางวัดเนี่ยไม่มีขาหลอดนะครับ ต้องถวายทั้งทีโอเคไม่ต้อง10หลอดหรอกหลอดเดียวเนี่ยแต่มีขามาด้วย ก็เผื่อไว้ด้วยคือสายไฟสักประมาณสัก 4-5 เมตรมาด้วย แล้วหัวปลั๊กตัวผู้ด้วยเพื่อที่เวลาเขาเดินไปผู้เสียบปลั๊กได้เลยใช้ได้เลย ถ้าเราคิดเป็นนั่นคือปัญญาครับ แล้วแสงสว่างนี่มันชื่อของปัญญาโดยตรงเลยนะ คิดดูง่ายๆกันแล้วกันว่าแล้วถ้าเราเกิดไม่มีแสงสว่างเราก็อ่านหนังสือไม่เห็นมาตั้งแต่โบราณแล้วเมื่ออ่านหนังสือไม่เห็นปุ๊บเราก็โง่ อยู่กับความมืดมันเป็นอยู่กับความโง่นะครับ แต่คำว่าไสยะเนี่ยศาสตร์นี่เป็นศาสตร์ของความมืดนะครับ ดังนั้นเราก็ต้องอยู่กับความสว่าง อาตมาเปรียบเทียบอย่างนี้นะครับว่าเราเองเนี่ยรักษา แม้ ธุรกิจก็แปลกๆถ้าธุรกิจของอากงอาม่านะที่ขายของชำหรือขายโชห่วยหรือสะดวกซื้อเนี่ย กับธุรกิจยุคใหม่เนี่ยทำไมเราถึงเข้าธุรกิจยุคใหม่ที่เราเรียกกันว่าร้านสะดวกซื้อที่มีแบรนด์ แล้วมาไปเห็นนะแล้วจับใจมากแล้วก็มาเกิดสติคือเกิดปัญญา นะตามภาษาเราว่าทำไมเจฟฟี่จึง สว่างตั้ง10 กิโลหมายว่าเราเนี่ย10 กิโลเรามองเห็นร้านเจฟฟี่เลย อันนั้นเป็นเพราะว่าเขารู้ว่าสว่างเนี่ยมันจะมองเห็น แล้วมองเห็นทุกในร้านค้าเขาเนี่ยมองเห็นหมดเลยไม่ใช่มัวมัวฝุ่นจับไม่มี ทางธรรมก็เหมือนกันครับมันต้องใช้ความสว่าง นะครับเมื่อมันสว่างเห็นว่าพระท่านสามารถใช้ความสว่างในการดูหนังสือ ในการศึกษาเล่าเรียนหรือในการที่จะเดินทางไปไหนในปลอดภัยไม่ลำบากเข้าห้องน้ำก็สว่าง ก็จะทำให้เราเองนั้น ได้อานิสงส์ของปัญญาที่เราให้ปัญญาแก่คน นั้นในพระพุทธศาสนานั้นยืนยันเลยว่าไม่มีอะไรที่เป็นเรื่องบังเอิญและไม่มีอะไรที่เสียเปล่า คุณทำบาปก็ไม่เสียเปล่านะครับ คุณทำบุญก็ไม่เสียเปล่ามันต้องเกิดผลของมันตามที่บอกคือกิเลสกรรมวิบาก เมื่อมันกิเลส ก็ต้องมีการกระทำเมื่อมีการกระทำก็มีผลของการกระทำมันเป็นสัจธรรม อย่างนี้เลย และที่จริงมันยังมีสองกาลทานก่อนเข้าพรรษาเอานี้อันเดียวก่อนเทียนพรรษา หรือว่าแสงสว่างโยมก็ไปคิดเลยนะครับไม่ใช่มาถวายที่อภัยสมุทรไปถวายที่ไหนทั่วประเทศเนี่ย ที่เราอยู่ใกล้เนี่ยอย่าไปไกลนะครับ มีโยมที่ เป็นเพื่อนกันในเฟซเป็นเพื่อนกันในไลน์ถามว่าหลวงพ่อ หลวงตา ขอเบอร์บัญชีหน่อย เดี๋ยวโยม เลื่อมใสหลวงตาก็อยากจะ ด้วยทำบุญด้วย หลวงตาก็บอกกับโยมว่าโยมว่าอยู่ที่ไหนก็บอกอยู่กาญจนบุรีโยมไปเสิร์ชบริจาควัดข้างบ้านเถอะ ไม่ต้องมานี่หรอก เราไม่ใช่ว่าเรา มีตังค์นะแต่ว่าเราคิดว่ามันไม่ใช่ พระพุทธศาสนามันอยู่ได้ไม่ใช่พระรูปใดรูปหนึ่งนะครับเป็นองค์รวม อยู่ใกล้ที่ไหนก็ทำบุญที่นั่นอยู่ใกล้ที่ไหนก็บูรณะปฏิสังขรณ์ที่นั่น ส่วนพระนั้นจะกลับไปกับพระนั้นจะดีไม่ดีนั่นเดี๋ยวท่านก็ไปอย่างเช่นข่าวไม่นานมานี้ที่พระวัดดังเนี่ยเป็นระดับเจ้าคุณนั้น หมูบองอะไรก็แล้วแต่นะ พอหมูบองปุ๊บ เจ้าคุณรูปนั้นก็ลาสิกขาไปแต่วัดมันยังอยู่ครับ วัดมันยังอยู่ แต่จะบอกพระไม่มีแล้วหลวงปู่แหวนไปปุ๊บเนี่ยมรณภาพปุ๊บเนี่ย อาตมาก็ไม่เคยไปนะวัดดอยแม่ปังเนี่ย ก็บอกว่าหลังจากที่หลวงปู่แหวนมรณภาพไป1 ปี ใบไม้สูงท่วมหัวเลยนะครับหมายถึงว่าใบไม้ที่ตกใส่ลานวัดเนี่ย สูงท่วมหัวเลย เพราะเราไปติดใน พระไม่ติดในพระพุทธศาสนา ถ้าเราติดในพระพุทธศาสนาก็คือสนับสนุนวัดใกล้บ้านเลยครับ เอาหลอดไฟเอา อะไรต่างๆที่คิดว่าเป็นควรแก่การสนับสนุนพระสงฆ์ไปถวายวัดนั้นครับ ถ้าพระสงฆ์นั้นไม่สัปปายะอย่างที่บอกแล้วท่านก็หลีกไปเพราะหลีกไปไม่มีพระปุ๊บมันก็คือวัดร้างนะครับ ไม่พระอรหันต์นะครับยังทำให้ร้าง โยมนั่นแหละทำให้ร้างพระอรหันต์อย่างหลวงปู่แหวนให้เชื่อกันว่าท่านเองมีเป็นพระสุปฏิปันโน พอท่านมรณภาพไปวัดร้างเลยครับเพราะเราเข้าใจผิดคิดว่าต้องเป็น พระ อย่างนี้ แต่ที่ถูกต้องพระทุกรูปครับที่เราจะต้องสนับสนุน นะเพื่อให้วัดนั้นไม่ร้างครับ เอาละวันนี้นะครับเราก็ได้มาแล้วกาลทานอันแรกก็คือกาลทานว่าด้วยให้แสงสว่างกับพระเพื่อที่เราจะได้มีแสงสว่างเกิดขึ้นในใจของเรา บาปกรรมอันใดที่ผิดพลาดทำไปตั้งแต่ปฐมชาติปฐมกัปขอให้ไม่มีโอกาสส่งผลให้ติดตามไม่ทันให้ละลายหายสูญให้เป็นอโหสิกรรม บุญกุศลใดที่ตั้งใจทำไว้ดีแล้วนับภพนับชาติไม่ถ้วนให้ส่งผลก่อนส่งผลศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีอานุภาพติดตามส่งผลไปทุกภพทุกชาติกระทั่งถึงพระนิพพานเถิดการแสดงธรรมเรื่องการทำบุญตามกาลก็สมควรแก่เวลาขอสมมุติยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้ สาธุ สาธุ สาธุอนุโมทามิ